สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แขกและน้องๆก็มาเที่ยวต่อ จากวัดและพอดีว่าวัด ศาลาแก้วไม่เปิดเล่าไม่ทันแม่ก็เลยพาน้องๆมาเที่ยวที่บึงฉวากต่อ บึงฉวากก็มีการแสดงหลายอย่างให้ดูเหมือนกันเป็นรอบๆแล้วถ้าใครสนใจจากวัดท่าซุงก็เดินทางมาไม่ไกลนะคะก็เดี๋ยวลองมาเที่ยวกันละกันว่ามันมีอะไรกันนะคะเดี๋ยวเราเจอกันข้างในค่ะเจอกันข้างในเจอกันข้างใน มันมีการแสดงประดาน้ำให้อาหารปลาด้านในโนน เราคงได้ดูทันรอบสุดท้าย อ่ะน้องกองมาแล้ว
ไปเล่นน้ำก่อน
ไปไหน โอ้ตรงนู้นเป็นน้ำพุ ซื้อตั๋วก่อนอ่ะ ถือน้ำให้แม่หน่อย ยืนรอตรงนี้ยืนรอตรงนี้เดี๋ยวแม่ซื้อตั๋วแป๊บนึง รอ คนไหนผู้ใหญ่2เด็ก2ค่ะ รอบค่ะ
ผู้ใหญ่หนึ่งเด็กสองครับ
ได้ตั๋วแล้ว
แล้วใครจะดึงเล่น
จะไปดึงเล่นทำไมแล้วเดี๋ยวเขา สำหรับที่นี่นะคะก็ค่าตั๋วไม่แพงเลย เด็ก10 บาทเอง สำหรับผู้ใหญ่ก็ ท่านละ30เลย60 ปีเข้าฟรีค่ะลงทะเบียนด้วย ไปเข้าข้างในกันดีกว่า
โป่ง
เลี้ยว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 แล้วเลี้ยวอีก เลี้ยวแล้วเลี้ยวอีกเดินหลบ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 
ให้อาหารปลากันนะคะ
และอาหารปลากันไป อาหารปลาเม็ดเหรอ เอาไปเอาไป
สองถุงก็ 10 บาท
ฮะ เอาอะไรล่ะ เอาอะไร แม่ไม่รู้เดี๋ยวก็ เอาแบบไหนอ่ะหนูเอาอะไรเอาถุงคนละถุงเหรอครับ ไปไปให้ไปเดี๋ยวนะหยอดตู้ให้ อาหารปลาที่นี่ไม่แพงค่ะ ถุงละ5 บาทเอง
วันนี้ไปถือร่มกับพี่เหรอ
ไม่ได้
แม่ว่ามันโดนแม่ละลูก แม่ไม่ได้ปลา ไม่ต้องให้แม่ แม่ไม่กินอาหารปลา
แล้วก็ทำไมไม่เทมือจะได้ไม่เหลือ
น้องไม่เป็นไรมันมีที่ล้างอยู่ใช้มือก็ใช้มือ
มือหนูไม่เห็นอะไรหนูเอาแต่เทเทเท
จระเข
แม่ลูกเปล่าแม่หนูลูก
้ อะไรลูก ถ่าย
แม่ถ่ายรูป
จระเข้เลยเร็วอะไร น้องปอนอะไรนะ
หนู ตา
ถ่ายรูปจระเข้ไปทุกคน ถ่ายรูปกับพี่จระเข้แล้วนะ อยากไปถ่ายรูปพี่จระเข้ บ๊ายบาย เออ อ่ะ ใส่กระเป๋าให้พี่จระเข้ครับ บ๊ายบายพี่จระเข้ก่อนขอบคุณค่ะ
โอ้ยชน
หันมา หันมาหันมาหันมา
มีพี่เต่าด้วย
อ่ะ
แม่มีพี่เต่าอยู่ตรงนู้นด้วย
มีพี่เต่ามีพี่เต่าด้วยอ่ะ นี่นะคะ เราก็เข้ามาข้างในของบึงฉวากแล้วนี่คือบึงฉวาก ส่วนฝั่งนู้นที่เราจะเดินไปนู้นคือสวรรค์แห่งโลกใต้ทะเลเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่ามันมีอะไรมากไม่รู้ทันรอบการแสดงหรือเปล่าไปดูกันนะคะ สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงฉวาก ไหนทางเข้าอยู่ไหนทางเข้าอยู่ นี่เจอแล้วเห็นไหม ปลาปักเป้า มันพองแปลว่ามันตกจากเคาะห้ามเคาะปลา เฮ้ยไปโยกฟันจระเข้ได้ไงเรา ไหนดูที่ปลานี่มีปลาอะไรบ้าง นี่มีปลาปักกระเป้าอีกตัวเลยเห็นปะแต่ตัวนี้ไม่พอง ฮะ ปลาจริงเหรอ ฮะ ปลาสิงโต นี่ปลาอะไรอ่ะ หาสิ คุณหาสิปลาอะไร
ปลากระ
ปลากะ
ด้าง
พง
ดัก
หน้า ปลากระพงหน้าแดง ปลากระพงแดงหน้าตั้ง
ตัวใหญ่มากเลย
นู่นปลา
เพื่อนคะเราไปไม่ว่านะคะ
ปลานีโม่
แม่บ้านอะไรถึงไปมาอะไร
ปลานีโม่อ่ะใครนับปลานีโม่ในนี้ได้มั่ง
1 2 3 4 5
นับสิปลาการ์ตูนอ่ะ นับดีๆนะอย่าให้พลาดนะอ้าว
ปลาการ์ตูน
นับได้เดี๋ยวแม่ให้รางวัล
ปลาการ์ตูนแดง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
1 1 2 3 4 5
ปลานีโม่ก็คือปลาการ์ตูน
6 7 8 9 7 20
ดูนะมีปลาการ์ ตูนมีหลายแบบนะปองคุณดู
อยากมา
เอานับเร็วนับเร็วแม่ให้รางวัลกลับบ้านแม่ให้รางวัลเร็ว นับปลานิโม่ปลานิโม่นี่ปลานิโม่มีหลายตัวนี่ดู ปลาการ์ตูนเห็นไหมปลาการ์ตูน นี่ ปลาตูนแดงเห็นป่ะเพียบเลย
หนูได้ก็แค่26ตัว
26 ตัวชัวร์ป่ะเต็มตู้เลยนะได้แค่26 ตัวเอง ชัวร์เหรอ
2 4
อ๋อ
ปลาเล็กไม่ปลาล่ะ
ใครตอบได้มีปลานิโม่กี่ตัว ก่อนตอบได้ป่ะ ไหนตอบดิก่อนว่ามีปลานิโม่กี่ตัว
ล้านตัว แม่แต่หนูมันเยอะแยะ
มีปลา ฮะ
ปลาเยอะแยะเป็นล้านตัว
เยอะแยะโอ้ยในนี้ไม่ถึงล้านหรอก ไม่ถึง จำได้ป่ะเพื่อนของนีโม่อ่ะจำได้ป่ะที่มันขี้ลืมอ่ะ
นี่ไงไปมาวัน
เออ
ตู้
เนี่ยน้องเห็นปลาไอ้ปลาที่ลืมไหมเนี่ย นู่นตัวสีฟ้าตัวสีฟ้าตัวสีฟ้า
เนิ่นเนิ่น
นี่ปลานี่ตัวนี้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 
แม่แต่หนูจะปลาแปลกๆอยู่สองตัว
ใช่ไหม ปลาอะไรหาเอาหาอ่าน
หนูเจอแล้ว
ไหนปลาอะไร
เจอปลาองค์ นี่ไงแม่สองตัว เจอ
ยาว
เจ้าปลายักษ์
หอย ข้างบนปลาเต็ม
มีอะไรลอยน้ำอยู่ด้วย
อุ้ยมีชื่อปลาดาหนาด้วยข้างบน เดี๋ยวดูก่อน3 โมงมีให้อาหารปลา รอไหม3 โมง 15.00 น.มีให้อาหารปลาข้างบนเห็นปะพี่เขาเตรียมตัวอยู่
ไปได้
จุดห้ามพลาดเมื่อมาเยือนเห็นปะ จุดห้ามพลาดเมื่อมาเยือนบึงฉวาก อุโมงค์ปลาน้ำจืดแห่งแรกของเมืองไทย แห่งแรกเลยนะคุณ
แม่ดูหนูว่าปลาตัวนั้น
มันตัวใหญ่ไหมคะ
หนูลอยมา
หนูล่อมันมาเหรอ นี่ไงไหนก่อนมาแล้วมาแล้วมาแล้วทำป่าดิ หมอก ไหนทำป่าแบบปลาดิ หมอก
เย้
หมอก
อันนั้นปลาหมึก
ตัวนี้มีปากมีอะไรก็ไม่รู้อยู่ที่ปาก ตัวใหญ่ ตัวนี้แม่ว่าน่าจะใหญ่สุด โชว์ตัวแล้วเห็นไหมใหญ่ไหนน้องมือดิเนี่ย ใหญ่อะ ตัวเบลเลอร์เลย แม่ว่ามันกินหัวน้องได้เลยหมัก ชูสองนิ้วชูสองนิ้ว มาดู เขาให้อาหารปลาค่ะได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วไปดูกัน
ไปแย่งในกระเป๋า ตะเพียนน่ะ
นี่มา
มีแต่เข้า
พี่คุณ
ไม่ได้
ใช่ นี่ให้อาหารปลา มีปะ ปลา บ๊ายบายแล้วพี่บ๊ายบายแล้วพี่บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย พี่บ๊ายบายมาเตอร์อะ
มาดูปะพาราเบียมกันนะคะ
ไปชั้นสองกันดีกว่า ไปชั้นสองไปชั้นสองชั้นสองมีอะไรมีอะไร ไปดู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 
ปลา
ปลามา อุ้ย นิ่งแล้ว
ปลากดดัง
ปลากดดัง นี่ปลาอะไร ปลาอะไร นี่ปลาอะไรอันนี้ปลาเสือตอ ปลาเสือตอเขาไอ้นี่ได้นะมันจะตกได้นะ นี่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 
ปลา
ปลาช่อนงูเห่า มันหัวมันเหมือนปลาช่อนแต่ตัวเหมือนงูเห่าแบบ เหมือนปลาช่อนบ้านเราอะแต่ความคิดท่าทางจะอร่อย ปลาชะโด
จบ แต่มันพยายามขู่ครับพ่อเอ็กซ์
เฮ้ยอันตราย อันนี้ ไม่เอาเขาห้ามลูกไม่ได้อันตราย นี่ปลาฉลาม ปลาฉลามบก
เห็นอาการจะพาไปนอนตอนเย็นนะครับ จะไปนอนรับประทานต่อกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะ เข้าสู่สถาน
ไปดูลูกจระเข้กันนะครับ
ไปเลย
เอาไว้ซื้อเนื้อไก่นะ ให้ช่วย5 บาท
ไปตีน้าไก่ จระเข้
เว้ยไม่ลง
รถไม่เข้าเอามือล้วงไปใส่ให้ถึงดิ
วันนี้เรามาเที่ยว บึงฉวาก ครับ
สนุกไหมครับวันนี้
สนุกครับ
ไปลาเพื่อนๆได้แล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามแล้วกดติดตามด้วยนะครับ